3 4
สวัสดีครับ คณะ P'Yai นะครับวันนี้เราเสนอ EP 2นะครับเรื่องการนำวอร์มก่อนการฝึกซ้อมนะครับวันนี้มีท่าอะไรเดี๋ยวตามพี่ใหญ่มานะครับวันนี้มีท่าเด็ดหลายท่าเลยพี่ใหญ่เตรียมไว้ให้นะครับเอ้าเริ่มจากท่าแรกนะครับมาเลยครับไปทุกคนตรงนี้นะครับไป มาตามมาเลย มาครับแม่ตามมาเลย หาที่ว่างหาที่ว่างหาที่ว่างเลย เอาท่าแรกพี่ใหญ่ก่อน ขยายไปรอคนนำมาคนนำมา ท่าแรกนะครับท่านี้นะครับ ได้กล้ามเนื้อน่องนะครับได้กล้ามเนื้อน่อง มาโลมาไปตามอยู่ไหนมานี่นี่มาตรงนี้สิคนนำตรงนี้ยกเขาให้ฉากยกเขาให้ฉากนะครับยกเขาให้ฉากนะครับดูตามตรงๆนะครับได้น่องนะขยิงขึ้นไปครับขยิงขึ้นไป10
ตาล
ครั้งก็10 ครั้งก็ทำเลยนะครับ มาดูนะครับเนี่ยกล้ามเนื้อน่องทำงานและข้อเท้านะครับสองอย่างนะครับ10 ครั้งก็เปลี่ยนข้างครับโอเค เอาทำเลยทำเลยดีมากโอเคใช้ได้ โอเคครับดีมาก เดี๋ยวนะครับท่าที่สองครับท่าที่สองก็ฝึกกันนะ ขย่งครับขย่งเหมือนเดิมแต่นี่ทำมุมให้ต่ำลงนะครับขย่งนะครับย่อขย่งนะเหมือนเดิมก็คือน่องเหมือนเดิมแล้วก็เท้าขย่งแล้วยกนะครับเอา10 ครั้งเอาทำเลยครับท่าละ10ไป นะครับได้ ครับได้น่องแล้วก็เท้านะครับ ดูมาขย่งต่ำๆก้มย่อต่ำๆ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 ดีมากโอเค แจ๋วครับแจ๋ว ดูดิมานี่ดิอยู่ตรงนี้ ท่าที่สามนะครับท่าที่สามดูนะท่าที่สามเป็นท่า ดันสะโพกครับยกเข่าดันสะโพกดูดี เริ่มจากดูนะครับ ล็อกข้อเท้า แล้วก็ยกสะโพกแล้วก็ดันข้างหน้านะครับท่านี้ได้สะโพกดูพี่ใหญ่ก่อนดูพี่ใหญ่ก่อนดูนะครับ ยกดันข้างหน้าตามมองตรงนะครับล็อกข้อเท้าเอาครับ10 ครั้งเชิญ เท้าลงพื้นแล้วก็ยกขึ้นมา10 ครั้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนข้าง ท่านี้ได้สะโพกเห็นไหมครับได้สะโพก เวลายกเข่าเราจะวิ่ง ยกไป10 ครั้งแล้วเปลี่ยนข้างครับ สวยมากสวยมากขย่งไว้ตามมองตรงไว้ แจ๋วนะครับ ดีดีมากดีมาก ต่อไปครับท่าที่สี่นะครับท่านี้ ตะปบนะครับคนที่วิ่งไม่ค่อยเร็ววิ่งช้าๆนะครับท่านี้ช่วยได้ช่วยได้สะโพกเหมือนกันแต่สะโพกในมุมตะปบนะครับในมุมตบขานะครับเอาดูพี่ใหญ่ก่อน เหมือนเดิมยกสะโพกให้สูงตามมองตรงยกข้อเท้าสะโพกให้แรงตรงข้างหน้าปั้งปั้งปั้งแล้วเปลี่ยนข้างนะครับ10 ครั้งปั้งปั้งปั้งครับเอาเปลี่ยนได้ทำแล้วก็ทำดู ตัวเหยียดไว้ตัวเหยียดไว้ดูนะดูตัวเหยียดไว้เหยียดตัวไว้ แจ๋วนะครับแจ๋วมากยืดตัวไว้ยืดตัวไว้ตอน สูงสูงโอเค ดีโอเคครับต่อไปทุกคนมาตรงนี้เลยมาได้แล้ว เดี๋ยวก่อนพี่ดูอีกท่าหนึ่งมาตรงนี้ก่อนเตะขาขาดไม่ได้ท่านี้เตะขาได้ต้นขาด้านใน abductor นะครับดูขย่งเหมือนเดิมแล้วก็เตะขา10 ครั้งนะครับ10 ครั้งสูงสูงขยายไปเลยขยายไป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 นู่นเลย
ชอนใจเย็นเพื่อน
สูงสูงเตะสูงสูง key คือสูงสูงเตะสูงสูง ตอนนี้ได้ขาต้นขาด้านในนะครับต้นขาด้านใน ลดการบาดเจ็บนะครับแข็งแรงด้วยนะครับตามตรงๆขย่งไว้ด้วยแล้วเปลี่ยนข้าง โอเคใช้ได้ครับ โอเค โอเคครับครบยังโอเคครบแล้วต่อมาตามนี้เลยท่าต่อไปครับอีกสองท่าอีกสองท่า สองท่ามาครับ เอาดูมา คนรวม นะครับท่านี้ได้ต้นขาด้านในนะครับการก้าวขาที่ยาวยาวนะครับ ก้าวยาวๆก้าวยาวๆ มือวาง แล้วก็โยกด้วย10 ครั้ง เอาทำเลย10 ครั้ง ทำเลยโยกนะครับโยกด้วย ดีมากโยกเยอะก้าวยาวๆโยกเยอะ ได้เลยได้เลยโยกด้วยดีมากสวยงาม โอเค โอเคท่าสุดท้ายท่าที่7ท่าสุดท้ายครับมาท่าสุดท้ายนี่ยืด hamstring hamstring มันก็เป็นที่เจ็บบ่อยมากๆเพราะฉะนั้นต้องทำท่านี้ด้วยใครทำท่านี้นะมีปัญหาเลยนะครับวิธีการก็คือดูเอามือจับเท้าเอามือเนี่ยจับพื้นแล้วก็งอเข่านะครับแล้วเหยียดขาตรง10 ครั้งอ้าวเชิญ10 ครั้งเอาลองครับลองดูลองดู สวัสดีครับเอาเลยทำเลยยืดเลยยืดเลยยืดเลย hamstring มือติดเท้าไว้คีมือเท้าไว้เห็นไหม hamstring ตึงไหมตึงนะโอเค โอเค เสร็จแล้วครับวันนี้นะครับเอาทุกคนรวมมา คนนำมาหาพี่ใหญ่4 คนข้างหน้าโอเค มาครับ4 คนข้างหน้ามาหาพี่ใหญ่มาโอเค โอเค ครบนะครับครบนะครบนะโอเค วันนี้นะครับเราก็สอนเรื่องการนำวอร์มนะครับก่อนจากการวิ่งนะครับได้หมดทุกอย่างทุกท่าที่พี่สอนมานะครับทั้งขาด้านในนะครับทั้งน่องทั้ง hamstring ได้ทุกอย่างลองไปดูในคลิปดูนะครับก็ นะครับ ถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรก นะครับ ถูก เม็ดต่อไปก็ไม่ต้องกลัวครับ โอเคเอามา1 2 3โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ